あんたが送ってくれんの？なんそれ、誰が誰に言ってんのよ。夜道は危ないって、ウケる。ちょっとかっこいいじゃん。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตัวละครใหม่กันครับ นี่นะครับยูนิจังนั่นเองนะครับสำหรับกาชาในวันนี้สำหรับน้องยูนิต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเคยออกมาตอน Event Story รอบที่แล้วนะครับ รอบหนึ่งไปแล้ว ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู skill ของยูนิเซนไปกันก่อนดีกว่า ว่าเธอมี skill อะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับ skill Union Burst ของเธอนะครับ เธอจะสามารถ buff พลังโจมตีกายภาพนะครับให้กับสมาชิกในปาร์ตี้อย่างมากพิเศษครับ นอกจากนี้ก็ยังเพิ่ม Critical กายภาพนะครับแบบมากอีกด้วยสำหรับท่า Union Burst ของเธอนะครับบอกได้เลยครับว่าถือว่าเป็นสาย support สาย buff ที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับ เพราะว่านอกจากจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งตี้นะครับไปเกือบ สี่พัน หน่วยแล้วเนี่ยยังเพิ่ม Critical อีกนะครับสำหรับ Critical เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างส่งผลต่อ damage โดยรวมอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยถือว่ามีกับไม่มีเนี่ย damage ต่างกันแบบเยอะโคตรๆครับ ต่อมาเรามาดู skill แรกนะครับ skill แรกของเธอนะครับโอ้โห ยาวมากครับท่านี้ครับเธอจะสามารถทำให้สมาชิกในทีมของเรานะครับที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงสุด หนึ่ง ตัวละคร ได้รับผล buff โจมตีกายภาพแล้วก็ critical กายภาพนะครับเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้จะยังได้การฟื้นฟูของ ที พี นะครับอีกเล็กน้อยด้วย แต่ว่าข้อเสียของท่านี้ครับตัวยูนิจังเองเนี่ยจะต้องถูกลดพลังป้องกันทั้งกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวทมนต์นะครับลงเล็กน้อยด้วยครับสำหรับ skill นี้ก็ถือว่าเป็นอีก skill buff ที่ค่อนข้างโหดนะครับ เพราะว่าถ้าเราลองเอาไปรวมกับ ulti นะครับ ตัวที่มีพลังโจมตีมากที่สุดในทีมเราเนี่ยจะได้รับ buff พลังโจมตีกายภาพนะครับ เพิ่มมาถึง เจ็ดพัน กว่าหน่วยนะครับ ที่สำคัญ critical เพิ่มมาอีก สองร้อยสิบ หน่วยครับ ถือว่าโคตรเยอะนะครับ เยอะมากๆเลย แต่ก็พอเข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวละครยูนิจังเนี่ย skill ไม่ได้ดีมากขนาดตัวละครเก่าๆนะครับ เพราะว่าตัวละครเก่าๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ได้อัปเกรดเป็น หก ดาวนะครับ หรือว่าตัวละครที่ได้อุปกรณ์เฉพาะตัวพวกนั้นเนี่ยผล buff ต่างๆนะครับของ skill เนี่ยมันไปไกลแล้วครับ แล้วถ้ายูนิจังเนี่ย skill มันไม่ดีเท่านะครับ คนมันก็จะไม่เปิดหาครับ เพราะฉะนั้น <laughs> skill ที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าตัวเก่านะครับ คนมันถึงจะเปิดหานะครับ แต่ข้อเสียก็คือเกมนี้เนี่ยสเกลพลังมันจะค่อนข้างแบบ รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยสเกลพลังมันจะเวอร์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต่อมาเรามาดูท่าที่ สาม กันครับ ท่านี้จะเป็น barrier นะครับ ก็คือยูนิจังเนี่ยเขาจะทำการร่าย barrier ป้องกันเวทนะครับ ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทุกคนครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทุกคนจะได้รับการฟื้นฟู ที พี นะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย ส่วนข้อเสียของท่านี้นะครับยูนิจังเนี่ยก็จะโดนลดพลังโจมตีเวทมนต์นะครับลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พูดง่ายๆนะครับ ตัวเธอนี่แทบจะไม่มี damage อะไรทั้งนั้นนะครับ หลังจากที่ใช้ skill แล้ว แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยยังถูกลดลงไปอีกด้วย แต่ว่า buff ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราลองดูเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักนะครับ คือมันเพิ่มมาแบบเยอะจริงๆนะครับ ยอมเสียตัวละครตัวหนึ่งไปนะครับ ที่ไม่มี damage แต่ว่าทำให้สมาชิกอีก สี่ ตัวในทีมของเราเนี่ย boost power up แบบโหดขึ้นมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย buff ที่น่าสนใจโคตรๆครับ ต่อมา skill สุดท้ายนะครับ เธอก็จะสามารถเพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ของเธอเองนะครับ เมื่อเริ่ม fight ต่อสู้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่เรารู้ skill ต่างๆของเธอไปแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเปิดหาเธอกันครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ ว่าตัวละครน้องยูนิจังเนี่ยมันไม่ limited ครับ เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสที่จะได้เธอในตอนหลังนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดจนกว่าจะออกรุ้งหนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะหยุดทันทีครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับไม่ limited แล้วที่สำคัญตัวละครสาย support นะครับเกมนี้เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยเน้นอัพดาวไป ห้า ดาวนะครับ เพราะฉะนั้น Memory Piece ที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยส่งผลอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็อาจจะทิ้งไว้ที่ สาม ดาวอยู่แล้ว ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเปิดเพชรราคาพิเศษกันก่อน ก็ไปเลยครับ ครั้งแรก โอเคครับ
素敵な仲間が増えますよ。
น่าจะกิบนะครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ สีเงินนะครับ ก็สำหรับกาชานะครับ ผมต้องบอกว่าผมเนี่ยเปิดมาทุกวันวันละใบนะครับ เปิดมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ที่ได้แต่สีเงินนะครับ ไม่มีสีทอง ไม่มีสีรุ้งออกมาเลย ก็รู้สึกว่าช่วงนี้เกม Princess Connect เนี่ย ดวงผมมันค่อนข้างเกลือนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มันจะเกลือไหมนะครับ เกลือขนาดไหน ก็เดี๋ยวผมขอเปิดตั๋วฟรีก่อนละกัน เพราะว่าผมชอบให้มันได้สีทองก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเปิดแบบสิบครั้ง
素敵な仲間が増えますよ。
สีทองมาที เฮ้ย โอเคครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะ <laughs> สีเงินครับ มิสกิจัง ก็เปิดต่อครับ ตั๋วฟรีเรายังเหลืออีกหกใบนะครับ ยาวๆไป
素敵な仲間が増えますよ。
สีทองได้ไหม เราไม่โลภ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้ครับ อ๋อ ผมลืมบอกไป คือตอนนี้ผมปิดโหลดกาชานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมได้ตัวละครใหม่มา มันก็จะไม่ขึ้นดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ เราก็จะได้ลุ้นอย่างเต็มที่นะครับ โอเคครับ ใบที่สี่ก็ยังไม่ได้นะครับ ตั๋วฟรีก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ
素敵な仲間が増えますよ。
สีทองออกที สีทอง ขอใบหนึ่ง อื้อหือ ไม่มาครับสีทองโยริจัง ต้องบอกว่าโยรินี่ ผมยังไม่เคยใช้งานเธอเลยนะครับ จริงๆเธอเป็นตัวละครรุ่นแรกนะมาตั้งแต่แรกเลย
素敵な仲間が増えますよ。
โอเคครับยังไม่ได้ครับ เกลือจริงๆฮิโยริ สำหรับฮิโยริเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ขึ้น top tier ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้แทบทุกด่านครับขนาดเป็นตัวละครที่มีความสามารถ
素敵な仲間が増えますよ。
เด่นทางด้านตีหมู่นะแต่ว่าบอสตีเดี่ยวเนี่ยก็ใช้กันครับเพราะว่าเธอเนี่ยแรงจริงๆครับสำหรับหกดาว เลครับโอ้โหมาครบแก๊งเลยเนี่ย ฮิโยริแล้วก็เลแต่ยุ้ยเหมือนจะไม่มีครับในตู้กาชา
素敵な仲間が増えますよ。
ขอสีทองได้ไหมสีทอง โยรินะครับโยริมาสองตัวแล้ว ตั๋วฟรีน่าจะหมดแล้วนะครับถ้าหมดแล้วโอเค หมดแล้วนะครับตอนนี้ตั๋วฟรีสีทองไม่ออกนะครับก็เดี๋ยวเราเปิดแบบสิบทีไปเลยแล้วกันเพราะว่าตั๋วฟรีมันไม่ออกนะครับมา เฮ้ยสีลุงมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
おめでとうございます。
ตัวใหม่ไหมผมขาดคาซึมินะ คาซึมิ magical นะครับ แล้วก็ยูนิจังมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะก็ตัวแรกครับริมาครับตัวที่สองซูซูเมะรู้สึกว่าน่าจะตัวที่เจ็ดหรือแปดนะครับ คุรุมิครับตัวที่สาม อายุมิ ห้าเล หกมิโซกิน่าจะตัวต่อไป ยูนิมาทียูนิเส้นไปสามสองหนึ่งไปครับเฮ้ยตัวใหม่ โอเคครับ <laughs> คาซึมิ magical นะครับ
魔法探偵ハッピーハッピー。
โอเคตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ
魔法の力で捜査開始。
ที่สำคัญคาซึมิ magical เนี่ยเป็นตัวละครสาย พี วี พี นะครับที่ค่อนข้างน่าปวดหัวเลยสำหรับคนมีนะครับก็น่าจะได้ปั้นลง พี วี พี นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ถือว่าโอเคครับ แต่ตอนนี้แม่ง pick up ยูนิเซนไปนะครับโอเคครับคาซึมิจังเกตโตะนะครับรอบนี้ ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะมาหน่อยนะครับเพราะว่าเราเปิดทีเดียวเนี่ยได้ตัวละครใหม่เลยก็เดี๋ยวผมขอเปิดอีกสัก สองทีแล้วกัน สองทีถ้าไม่มาก็หยุดนะครับ โอเค
素敵な仲間が増えますよ。
รอบนี้จะมีสีรุ้งไหมเกมนี้มันมีโอกาสนะโอเคไม่ได้ครับ คิดถูกคิดผิดเนี่ย ยูคาริ ฮิโยริ มัตสึริ ริมะ อาโออิ ริมะ โยริ โยริ มิโซกิ เอริโกะโอเคเรียบร้อยครับสำหรับรอบที่สองนะครับ ก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวดูเพจก่อนเดี๋ยวผมขอเช็คเพจอีกทีนึง โอเค เพจก็น่าจะประมาณปิ่มปิ่มเจ็ดหมื่นนะครับได้ได้ได้อยู่มาครั้งสุดท้ายครับ มาดูกันว่าจะได้ยูนิจังไหมนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับ มาทีไม่มีนะครับใบลุง
素敵な仲間が増えますよ。
แต่เรายังมีโอกาสครับ ฮึบ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ไม่ออกนะครับ ได้สีทองมาสี่ เอลิโกะอีกแล้วนะครับ ตัวปิดท้าย ก็เรียบร้อยนะครับ รอบนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับสำหรับยูนิเซนไปนะครับ เอาจริง skill เนี่ย ผมคิดว่ามันเก่งมากเลยนะ มันเป็นตัว buff ที่แบบ มันโกงอะ่ะ คือทั้งสามท่าเป็นท่า buff หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครรุ่นเก่าจะเห็นได้ว่ามันแม้จะเป็นตัวละครสาย buff นะครับ แต่ว่ามันจะมี skill พวกโจมตีหรือว่า skill ที่แบบค่อนข้างไร้ประโยชน์แถมมาด้วยนะครับ แต่ว่าตัวละครสมัยใหม่เนี่ยทั้งทุก skill เนี่ยมันแบบ มีประโยชน์หมดเลยอะแล้วก็แต่ละท่ามันแบบค่อนข้างส่งผลเอฟเฟกต์ต่างๆเยอะนะครับ ก็ก่อนที่จะไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฉากเปิดตัวของคาซึมิกันก่อนไปละกัน นี่นะครับ เราสามารถกดมาที่โปรไฟล์นะ แล้วก็กดมาที่อันซ้ายสุดครับ แล้วก็นี่เลย จะเป็นเหมือนแบบตอนเปิดกาชานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเซตแบบไม่ดาวน์โหลดไว้เนี่ย มันก็จะไม่เห็นเอฟเฟกต์อันนี้นะครับ
魔法探偵ミスティ・コスミー、魔法の力で捜査開始。
โอ้โห โอ้สุดยอดครับ โคตรน่ารักครับ คาซึมิจัง
や、やっぱり恥ずかしいね。あまりジロジロ見てはダメだよ。こ、こら、近い近いったら、もうこれは現行犯で確保だね。
ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ยูนิเซนไปนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ ที่ได้ตัวละครตัวใหม่มานะครับ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับ ที่จะเปิดกาชาตู้นี้นะครับ ก็อย่าลืมว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ ผมขอเตือนอีกทีนึง ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเพชรกันเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงพักเบรกนะครับ ที่เราจะสามารถเก็บเพชรเพื่อรอไปเปิดตู้ limited ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ